โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Iponder อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่ vlog หนึ่งวันของผมนะครับ ก็คือวันนี้จะกินหมูกระทะกันนะครับ ที่บ้านนะครับ พอดีว่าเมื่อวานนะครับ วันที่ 5 เป็นวันเกิดหลานนะครับ ก็เลยจะมาเลี้ยงฉลองกันย้อนหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เตรียมวัตถุดิบแล้วก็อะไรต่างๆปะอันนี้จะเป็นกุ้งแล้วก็สามชั้นนะครับ อันนี้เราซื้อมาจากแม็กโครนะครับ แล้วก็มีผักนะครับ โอเคเราไปดูเตากันครับ อันนี้ก็คือเด็กติดเตานะครับ ได้ยังครับคุณเข้ม ใกล้แล้วนะครับ ได้แล้ว ได้ยังครับ สวัสดีกล้องนะครับ เขินกล้องนะครับ ครับ และนี่ก็ถึงที่ที่เรากินแล้วนะครับ จะเป็นป่ายางนะครับ มีแต่ป่ายางนะครับ นี่กุ้งร้วนๆเน้นๆนะครับ จะเป็นป่าหลังบ้านนะครับ โอเค ลมนะครับ ลมเสียงลม เพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว ใส่ผักลงไปเลย ต่อไปนะครับเราก็ใส่เนื้อนะครับ ใส่ไปก่อนครับ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อน้ำมันมานะครับ เราก็ต้องเอาสามชั้นรอง แทนน้ำมัน หมูไม่ต้องหมักเลยนะครับ เราไปซื้อหมูมาจากโลตัสแล้วก็ได้จากแม็กโครนะครับ จะเป็นหมูอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ติดกระทะนะครับ ถ้าเราไม่หมัก โอเคครับ เราก็มาลองชิมกุ้งนะครับก่อนนะครับ ตัวโตๆอุ๊ย ตัวโตๆเลยนะครับนี่ ครับ คือดีมากเลยนะครับ เนี่ย เหมาะกับการทำกินเองที่บ้าน ว้าว ตัวครับ ตัว นี่ครับ กุ้งสุดยอดมากนะครับ แน่นมาก โอเคครับ เรามากินชิ้นแรกกันเลย ก็จะเป็นนี่สามชั้นนะครับ สามชั้นคือดีมากนะครับ นี่นะครับ สามชั้นกรอบกรอบ ตัวโคตรแน่นเลยนะครับดูใกล้ๆเลย เนี่ย โคตรฟิน สามชั้น140 บาทได้โล เอ้ยไม่ถึงโลเนาะ แต่หมูแพงแพงแพงหมูแพงมาก เนื้อแดงก็ซื้อไปก็โลกว่าๆครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็อิ่มนะครับ
Okay.
ก็คืออิ่ม มากนะครับ คือไม่หมดนะครับไม่ถึงครึ่งเลย ก็คือได้เยอะมากนะครับ ก็ประมาณซื้อ300กว่าบาทนะครับ ก็ได้ประมาณเนี้ย400นะครับ อันนี้ก็จะให้หลานกินต่อ เดี๋ยวผมจะให้หลานกินต่อนะครับ ก็คือมันเป็นตากล้องให้ผมอยู่นะครับ โอเค ไปแล้วครับ ไว้เจอกัน vlog หน้าว่าผมจะทำอะไรอีกนะครับ หรือว่าใครอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย